สวัสดีค่ะ ทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมวิดีโอจากช่อง YouTube รัฐไดอารี่ @ดูเพลินดี 89 เพลย์ลิสต์ใหม่ มวลไม้ในใจแม่ การปลูกไม้คลุมลานดิน ริมทางเดินเข้าบ้านสวน EP 1 ปลูกต้นไม้คลุมดิน ต้นกุหลาบดินจิ๋ว ต้นบานไม่รู้โรยป่า และต้นใบโชคดี ปกติก็จะมีวัชพืช ต้นไม้อะไรขึ้นทุกปี ตอนนี้เราก็เลยมีไอเดีย ที่จะปรับพื้นที่ตรงนี้น่ะ แบบธรรมชาติ ร่มรื่นสวยงาม โดยการใช้ดอกดิน ดอกหญ้าที่ขึ้นบริเวณนี้แหละค่ะ ตรงไหนที่มันเป็นวัชพืชเราไม่ต้องการเราก็ต้องถอนออก แล้วก็ปรับพื้นดิน ปรับพื้นดินตรงนี้นะคะ ให้เหลือแต่ดอกดิน ดอกกุหลาบดิน แล้วก็บานไม่รู้โรยป่า อีกอย่างก็คือเป็นต้นคลุมดิน ที่มันเลื้อยคลุมดินนะคะ แต่วัชพืชนอกเหนือจากนี้ต้นพืชเล็กๆนอกจากนี้เราก็จะเอาออก ต่อไปก็จะเป็นคลิปที่ทำในแต่ช่วงเช้าในแต่ละวัน เพื่อเป็นการรีแลกซ์การได้ออกกำลังกายเล็กๆกับพื้นที่ตรงนี้ นี้เราก็จะเอาดอกดินดอกหญ้าอะไรที่มันคลุมดินน่ะนะแล้วมันสวยงามด้วยและเป็นสมุนไพรด้วย มี3อย่างด้วยกันนะคะ ที่เราจะเก็บไว้ แต่อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรเหมือนกัน แต่เราไม่เก็บไว้ อันนี้จะเกี่ยวกับบำรุงสายตา อันนี้เราจะเก็บออกไปนะที่มันไม่คลุมดินเราก็จะเอาออกไป เราจะทำเป็นพื้นที่สีเขียวแบบสวยงาม เรียบๆดูแล้วเพลินใจ นี่แหละค่ะ อันนี้เนี่ย เห็นไหมเนี่ยมันมีก้อนหินก้อนอย่างแซมเนี่ย ก้อนหินแซมเราก็ต้องเอาออกไป ใช่ไหมเนี่ยเราก็จะเริ่มปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่ดินตรงด้านหน้านี้นะคะ ถ้าตามดูคลิปต่อไป แล้วก็จะสิ่งที่ได้รับอย่างน้อยก็คือผ่อนคลายสายตาจะได้ดูสีเขียวๆ ดูคลิปแบบดูเพลินดี ดูไปสบายๆชิลๆดูเพลินดีนะคะ นี่จะเป็น ดอกหญ้า อันหนึ่งที่เราจะเก็บไว้ จะมีดอกสีขาวเล็กๆขึ้นมา เห็นไหมสวยดี นะ จะคลุมดินทีนี้เรามีหญ้าแซมอะไรเนี่ยบางทีเราก็ต้องเอาออก แล้วต่อมานี่ก็จะเป็น นี่เป็นต้น มันเป็นต้นกำลังแตกออกมาจากดิน เพราะมันจะมีเมล็ดของมันตกอยู่ในพื้นดินอยู่แล้วใช่ไหมรวมกันหมดทั้งวัชพืชอะไรต่างๆ แต่นี้อันนี้มันจะเป็นดอกบานไม่รู้โรยป่า จะมีดอกสีขาว แล้วก็มันจะคลุมดินพื้นดินตรงนี้สวยมาก แล้วก็เป็นสมุนไพรด้วยนะคะ ดอกบานไม่รู้โรยป่า มี2ชนิดแล้วใช่ไหมคะ ที่เราจะเก็บไว้ นี่ไงคะทีนี้มันคุมตามดินไม่ค่อยได้ มันก็จะ สูงขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็จะเด็ดลงมันให้มัน เต็มพื้นดินก็ได้ ซึ่งเห็นไหมเนี่ย มันก็จะเป็นออก เหมือนดอกบานไม่รู้โรย แต่มันจะเป็นสีขาว แล้วก็เป็นสมุนไพรนะคะ นะ บานไม่รู้โรยป่า เป็นสมุนไพร เนี่ย2ชนิดแล้วใช่ไหมคะ ที่เราจะเก็บไว้นี่ มันก็จะเป็นกอแบบเนี้ย เราก็จะเด็ดแต่งให้มันคลุมดิน นี่ไง นี่ไง เนี่ย นี่มันจะคลุมดิน สวยใช่ไหมคะ เป็นดอกบานไม่รู้โรยป่า ดอกสีขาวๆเล็กๆ ต่างที่เราเห็นนะ เป็น4แฉก3แฉกอะไรเนี่ย เหมือนกับ ต้นลักกี้ ทำต้นนำโชค นะนี่แหละ และอันที่3ที่เราจะเก็บไว้ นี่ก็จะเป็นกุหลาบดินจิ๋ว สีบานเย็น เห็นไหม เนี่ย ขึ้นมาตามนี้แหละ เห็นไหมเนี่ย นี่ เราก็จะ เหลือไว้แต่3อย่างเนี่ย ถ้ามันเป็นพวกหญ้าเป็นอะไรเนี่ย เราก็ต้องเอาออก มันก็จะไม่ราบไม่เรียบไม่สวย เนี่ยเราก็ต้องเอาออก แต่ต้องเอารากมันออกด้วยนะ อย่างเงี้ย แล้วก็ แต่งไปดูไปเรื่อยๆ ทุกวันทุกวัน วันละเล็กละน้อย พอมีแรง เราก็ค่อยทำไป แล้วก็ทำเป็นคลิป ลงในเพลย์ลิสต์ แล้วก็จะได้แชร์แบ่งปันไปให้ท่านผู้ชม ที่ชอบธรรมชาติ ชอบบำบัดสายตา ได้ดูสีเขียวๆ ได้ผ่อนคลาย แบบสบายใจสบายตา ดูคลิป แล้วก็ดูเพลินดี แค่นี้ก็ มีประโยชน์แล้วใช่ไหมคะ ดูแลต้นไม้ ดูดี แม้กระทั่งดอกดินดอกหญ้าก็มีประโยชน์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำไปเรื่อยๆ ขอขอบคุณ ทุกท่านที่สนใจและก็เข้ามารับชม คลิปวิดีโอ แล้วก็ เข้ามา กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะ ไม่พลาดคลิปที่อัปเดตขึ้นใหม่ดูคลิป ตอนต่อไป ว่ามันจะมีการพัฒนา พื้นที่ตรงนี้ให้เป็น ลาน ไม่ใช่เป็นลานหญ้าแต่มันเป็นลานดอกดิน ดอก หญ้า ดอกกุหลาบดิน ดอกบานไม่โรยป่า แล้วก็ ต้นคลุมดินแบบนี้นะคะ ว่าพอมันสำเร็จเสร็จสมบูรณ์แล้วจะ สวยงาม ดีขนาดไหน เรามาพบกันใหม่ ในคลิปวิดีโอหน้า นะคะ สวัสดีค่ะ